นี่ยังวะ
เห็นไผก็อยากอ้อนดอกก้านกล้วยนะ ผู้ใดมาอ่อนเบิดก้านกล้วยนะ
โอ้ตัวตัวตัว
ขี้อ้อนเป็นที่หนึ่ง
เฮ้ยผู้ใด
นึกว่าสิสนเขาแล้วเศร้าอ่อนบ่แมนพี่น้องเอ้ยสนเขาแล้วก็อ่อนคือเก่า
ปัด ห่วย ได้ตัวเนี่ย
สูงซ้ำแม่แล้ว
ได้แล้วร้อยหกสิบยืดคอขึ้น
<laughs> ก้านกล้วยสูงเท่าแม่แล้วค่ะก้านกล้วยได้สิบเดือน
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเอานี่เขาเอาเขาตัว
อ่าเดคอขึ้น <laughs>
เอาเขาที่ขึ้นมา มันว่าลูกชาย
พ่อบอกว่ายืดคอขึ้นวัดเอาความสูง
อืม
ได้ยินว่าก้านกล้วย
อ๋อเขามัดเขาลูกเขาไปจะมัดเพิ่น
<laughs> วัดคอเอา ยกคอขึ้นก้านกล้วยเอ้ยอยากสูงอ่ะ
เดี๋ยวเอาเขาขึ้นสูงๆมาที่ไหน
เออ
ว่าสั่นกับกลางหูสูง
เออวัดเอาได้ร้อยหกสิบเจ็ดสิบเลยล่ะ หมาหน่อยก็ห้องดีหลายพี่น้องเอ้ยแบบนี้หมาหน่อยมื้นตายแล้วห้องห้อง เจ้าก้านกล้วยขี่อ่อนสนเขาแล้วนึกว่าสิเสาอ่อนทางย่านควายสนเขาแล้วแคะเนาะ บัดที่ใดล่ะสนเขาแล้วก็หูคือเก่าอ่อนคือเก่า นิสัยขี่อ่อน เก่งขนาดเลยก้านกล้วยอ่ะ คิ้วขึ้นรอเถอะวะคิ้วไหมเข้มคิ้วเข้มบ้าง การขาวงาม โอ้ยก้านกล้วยรอขับรอรอ อนาคตพ่อพันธุ์ดงทองฟาร์มไม่ขี้เหร่นะคะหล่อมาก ไม่ขี้เหร่เลย ยามเมื่อคืนก็ เล่นน้ำจังสี่ล่ะจ้าหาเลาะเล่นน้ำลูกๆเล่นน้ำตัวนั้นตัวนี้ให้ความอบอุ่นเขาเขาก็หักเขาที่ป่ะนี่คุณเคย ป่ะแก้วตาออกมาแล้วมาหาพ่อแล้ว นอนอยู่ข้างล่างนี่แม่นสบายแก้วพ่อแก้วตากำลังย่างมาพ่อ สาวตาโปผู้ดีเด้สาวตาโป นั่นนอนซ้ำ
เอาเลย
มันเล่นน้ำแก้วตาเด้อ
เอาแม่ลูก
ตาโปโปนว่าตาเฮาบ่ายนอนแปะเลยเด้
นี่ยัง เอาน้ำตา
เสร็จตัว นอนตัวก้านกล้วยน้ำพอไปเด้บ่นี่
ไม่ยังลูกความเบื้องน้องซื้อๆความ
ห่างบ่ได้กันตัวเห็นเฮาเล่นน้ำตัวใดน้ำอ่อนเฮาหลด เห็นซ่านกันก็เออขี่ขี่อ่อนคักที่หนึ่ง
เอาสั่นเลยติ เอาสั่นเลยติ
ขี่อ่อนแสงน้ำว่าแล้ว
เอาอันนี้กับพ่อนี่นี่เอาเอา
เอออันนี้ก็มักอ่อนเด้ก็
เอา เอาลองเลย ใครจริงก็กัน
เออญาติญาติกันอ่อนญาติกันเฟีย
เอา ไปจริงก็กันมัน เอา เอาอันนี้กับพ่อนี่แบบนี้
มีความสุขกับสัตว์เลี้ยงเขานี่ล่ะจ้าถ้าเขาเลี้ยงแล้วเขาก็หักเขามึงเนี่ย
เอา เอา น้อยๆกับพ่อน้อยๆเอาเอาน้ำมามาเด้อ
อ่อน <laughs> บ้านนอนเบิ่ง
อืมอืมอืมพูดอะไรอยู่หอมแก้มดิ
เออ
เอาสั่น
แย่งกัน
อื
แย่งกัน
ม
แก้วตากับพ่อใดเด้แก้วตาเนี่ยขี้อ่อน
พูดอะไร พูดอะไร
เขาไปหาไปบายนี่อยากนอนให้เขานั่นเลยเด้
พูดอะไร พูดอะไร
แย่งกันอ้อน แย่ง แม่กล้วยหอมนี่เงือดหลาย วันที่สิบก็ถึงหนึ่งปีเต็มนะคะพี่น้องเอ้ยควาย ท้องหนึ่งปีมาเบิงเด้อผู้ใดบ่เคยเห็น วันที่สิบคือวันที่เขาผสมเต็มปี เต็มปีหนึ่งเลย
มันไม่ล่ะ
วางแรงหนึ่งว่าสิออกแล้วเด้ ยกหางแล้ว แต่บ่ออกคือเขายกหางเจ็บท้องก็บ่ออก อันนี้ความเป็นจริงพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นกะมาเบิ่งได้ที่ดงทองฟาร์มจ้า ท้องหนึ่งปีแล้วยังไม่คลอดของจริงเลย เพราะว่าควายเลาะมื้อนี้บ่มีพ่อพันธุ์เด้จ้า แถวนี้เราจะไม่มีพ่อพันธุ์เราจะเอาไส้รถ เหมารถไปผุนเด้เหมารถไปหาตัวผู้ <laughs> เหมารถไปผสมทางอื่นเด้จ้า ปีหนึ่งวันที่สิบคืออีกมือหนึ่งสองมือละจ้ายังบ่ทันคลอดเป็นตาเงิดบ่ พี่น้องสิเสียบ่ว่าควายมีลูก สิบสองเดือนยังไม่คลอด ขาใหญ่ก้านกล้วยขาใหญ่ ขาใหญ่หรอก้านกล้วยได้สิบเดือนกว่าสิบเอ็ดเดือนนี่แหละ
สิบเอ็ดเดือนแล้ว
สิบเอ็ดเดือนแล้วก้านกล้วยได้สิบเอ็ดเดือนแล้ว รอบ่ทันถึงหนึ่งปีสียังบ่ทันเปลี่ยน สียังขาวจุนพูน
ได้สิบเอ็ดเดือนเต็มแล้ว
สิบเอ็ดเดือนเต็มแล้วว่าสั่นขาวจุนพูน นี่สบายแก้วเด้นี่สบายแก้วลุกขึ้น สนเขามือเดียวกันล่ะ
สบายแก้วได้สิบได้สิบเดือนกว่า
อ่า ได้สิบ
โอ้ได้เก้าเดือนกว่า
เก้าเดือนกว่า
มันมาลุกมันมาลุกท้าย
เบิ่งการเบิ่งอันแม่กล้วยหอมพี่น้อง นี่ล่ะควายทองสิบเดือน ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งที่ดงทองฟาร์ม นี่ทองสิบเดือนอีกวันที่สิบเนี่ยสี่สิบเดือนเต็มพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วร้อยหกสิบได้แล้วร้อยหกสิบ
ได้แล้วร้อยหกสิบ <laughs> พ่อเขาวัดได้แล้วร้อยหกสิบวัดเอาตอนยืนขึ้นเอาอย่ามันสูสีแม่เถอะวันนี้
เยี่ยมละ
เห็นแม่ถือกล้องสิมาหมุนได้บาทนี่
เพื่อนวัดเขาวัดเอาหางเอาเอาเอา
<laughs> วัดเอาหาง เฮ้ยบักลามาสูสีแม่
เอาวัดเอา
แม่ถือกล้องแม่สิสูสีแม่งเลย
อยู่
สูสีพ่อ
นี่ อยู่นี่ได้สองเมตรเด้อครับไว้อยู่เนี่ยแต่ว่าวัดเอา
เออ ความสูงได้สองเมตรเด้อวัดเอาหาง
แต่ว่า แต่ว่าวัดเอาหาง
เออ
มาลูกชาย
ความสุข เบาหนัวหัวมวนความสุขในครอบครัวจ้า ความอบอุ่น ยามแลงถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง ดงทองฟาร์ม
ตัวน้อยนี่ก็เสีย
พากันเล่นกับเด็กๆกับลูกๆ วัดเอาหางได้สองร้อยแล้วพี่น้อง
ได้
<laughs> เพิ่นร้อยหกสิบเจ็ดสิบห้าเอาสองร้อย
อันนี้สวยได้เลยเนี่ยได้สองเม็ดเลยก็ยัง
ป่ะ สองเมตรเลยควายอยู่เนี่ยวัดหาง
เรียกว่าหาง
โอ้ยเนาะ
มาลุกใส่
อืม อ่านกล้วย เขามีอันใดเขาก็พอใจนั่นแหละจ้ามันยังค่อยมีความสุข เขาบ่พอใจของเขามันก็ถูกมันต้องได้หาเงินไปซื้อของเพิ่น <laughs> เขามีอันใดเขาพอใจอันนั้น มันจังบ่ถูกมันจังบ่ได้ดิ้นรนเกินไป ทำความพอใจ ให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่ตนมีเนาะจ้า เขาก็บ่ต้องไปได้ดิ้นรนซื้อพอพันธุ์เขาก็เอาของเขานี่ละ เลี้ยงดูแล ฟูมฝากเอาเอง
ถ้าบอกนี่จะว่าสิ
เออ ฟูมฝากเอาเองเป็นพอพันธุ์
ของเจ้าของ
สูงใหญ่ยาว ที่สำคัญอยู่นิสัยเด้อจ้าเลี้ยงควายผู เลี้ยงควายผูใหญ่พอพันธุ์นี่ถ้านิสัย ก้าวร้าวเขาก็บ่กล้าเลี้ยงเด้ ก้านกล้วยนี่อ่อนอ้อเสาะนิสัยดีมาแต่น้อยเท่าใหญ่เลยจ้าเพราะว่าแม่เขาน่ะขี้อ้อนแม่เขาคือเป็นแม่พูนทรัพย์
ย้ำ
แม่พูนทรัพย์นี่เป็นจ้าฝูงอยู่นี่แล้วก็นิสัยดีขี้อ้อนพาลูกนิสัยดีเบิดเลย
ย้ำมาเศร้ากับปูเขาจะเศร้าเรื่องกันเขาบ่รู้
เออยามมื้อ <laughs> ยามมื้อเช้าบ่ได้ตั้งไหนกาปลุกยากจ้าเจ้าการกล้วยสิมากัดมุงดึง กัดมุงกัดที่นอนเพราะว่าที่นอนอยู่ข้างมองเขานอนเนาะ กัดมุงกัดกัดที่นอนดึงยุดยุดยุดปลุกคน <laughs> ความน่ารักของ เจ้าการกล้วยจ้า ปลุกคนยามเช้าพร้อม คลิปนี้ให้เบิ่งการกล้วยเต็มๆเนาะจ้าทั้งนิสัยใจคอ ถ่ายทำให้ดูความน่ารักความเชื่อง กับแม่กวนหอมท้องเก้าเดือนท้องสิบเอ็ดสิบสองเดือน <laughs> ว่าผิด สิบสองเดือนเต็มวันที่สิบนี่บ่ยอมคลอดแม่กล้วยหอมนี่
จะไป
ไผบ่เคยเห็นมาเบิ่งจ้าควายทองโดนที่สุด
นั่นน่ะมันถือตา ถือตาวะ
ควายควายหน่อยอายุสิบเอ็ดเดือนจ้าได้ซ้ำนี่ก็พอใจดอก คือว่าเขาเขาผสมเองเลี้ยงมาเองดีดกับมือเนาะจ้า เขาก็พอใจของเขา เสียสายเขาก็คือว่าเป็นหลานใบหยกจ้า เลียดสายใบหยก พอเขาเป็นลูกใบหยก ก็ในฐานะการกล้วยกับหลานใบหยก สายเลือดดีจ้าใบหยกนิสัยดีเชื่องยอมรับแล้วแม่เขาก็เชื่องน้ำเด แม่พูนทรัพย์เนี่ยเชื่องนิสัยอ่อนอ่อนคนน่ะอ่อน เชื่องบ่มีการสิว่าทำลายคน ลูกออกมาก็เลยเชื่องอ่อน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้า ถ่ายทำให้ดูอนาคตพ่อพันธุ์ของเราดงทองฟาร์มนะคะ เผื่อวันข้างหน้าเขาสูงถึงร้อยหกสิบเจ็ดสิบ เรามาตามดูกันจ้า มาตามเบิ้งพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆน้ำกันเนาะจ้าสวัสดีค่ะ
เขาเลยเหยียบเขาเลยเหยียบ